ครับสวัสดีครับผมศิริโชค ส.พงศ์อมรครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา18-19 วันได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.พงศ์อมรครับ
ก็อยู่ที่ใต้เลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
มีกำชัยเพชรทวีแล้วก็พวกเพื่อนๆในค่าย
เพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ 20 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาไหมกี่กิโลครับ
57 58
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ได้ทุกลูกครับ
ได้ทุกครบเครื่องเลยแล้ววันนี้เรามาเจอกับรุ่งเรืองเล็กที่เขามาแทนเพิ่งรู้ตัวเมื่อวานด้วย
ครับ ใช่ นั่นแหละ
แล้วได้ทันศึกษาเกมกันต่อมาป่ะ
ไม่ได้ศึกษาแล้วเพราะว่ากลัวไม่ได้ต่อยมากกว่าเพราะว่า
ยังไม่ได้ดูเลย กลัวเราไม่ได้ต่อยนะกลัวเดี๋ยวยังไม่มีคู่ต่อยแต่พอดีวันนี้มีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยยังไม่ได้ดูว่าเขาเป็นมวยแบบไหน
ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ดูไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะก็ดูอาวุธเขาตรงนั้นเอาแก้ไขกันหน้างานว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้
ต่อยไปที่นี่ครับ
ที่ราชดำเนินนะวันนั้นเราเจอกับ
เป็นไปเรื่อยครับ
เพชรพฤหัสเป็นไงวันนั้น
แพ้นอกยกสาม
พลาดแพ้น็อกเข้ามาทำไมวันนั้นถึงพลาด
เหมือนเทรนเนอร์คู่ใจไม่อยู่แบบนี้ก็มัน
อ๋อคือพี่คนมาสอน
นั่นครับ ครับ
ก็คือไม่ใช่คนเดิมที่เคยสอนเรา
ถึงมันเตะเป้าไม่เข้าเนี่ยครับถึงมัน
ก็เลยวางแผนพลาด อ๋อก็เลยพลาดเลยวันนั้นก็เลยพลาดนอนน็อกไป
นั่นแหละ ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
วันนี้กลับมาใหม่
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
121ครับ
121แต่วันนี้มาปล่อยต่อย
ครับ
ใช่ป่ะเขาเลยให้ต่อยเวทเท่าไหร่100
127ครับ
คือแบบเขามาแทนรู้ตัววันเดียวก็เลย
ครับ
ดีนะ
ครับ
ดีได้ต่อยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ดีกว่าไม่ได้ต่อยเลยซ้อมฟรี
นั่น
เนาะแต่ร่างกายเราตอนนี้เป็นไง
ก็ประมาณ70-80%
สมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยป่ะ
ครับ พอ
ต้องเกิดแล้วนะ
ครับ
เพื่อนเราต่อยไปเมื่อวานกี่คน
2 คนครับ
สองคนเป็นไง
แพ้1ชนะ1ครับ
แล้ววันนี้เรา
อีกคน
ต้องเอาคืนแล้วต้องชูให้ได้นะ
ครับ ครับ
อย่าให้เป็นแบบวันนั้น
ครับ
เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
70-80 ไฟต์เลย
เราคนจังหวัด
อะไรครับ คนขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากพี่น้องชาวขอนแก่นช่วยเชียร์ช่วยกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะวันนี้เกิดไม่เกิด
เกิดครับ
ต้องเกิดนะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ไม่ได้คุมเลยครับนี่ปล่อยมาเลย
ก็เลยปล่อยมาเลยเพราะว่าเพิ่งรู้ตัวเขาเพิ่งรู้ตัวนะเลยปล่อยเลยโอเคอาจารย์ว่าเราใช่ครับผม
ครับ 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 ครับ